นี่ สร้อยข้อมือหรูเชียว ลูกชายฉันให้ใช่ไหม
คุณกล้าให้แม่ผัวรู้หรือเปล่า เวลาได้ของขวัญจากสามี ใช่ค่ะ พอดีว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นวันครบรอบแต่งงานปีแรกของเรา ไฟก็เลยซื้อสร้อยข้อมือให้เป็นของขวัญค่ะ
โอ้ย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 แม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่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 ฟังผมก่อนแม่โอ้ย
มานี่เลยมานี่เลย เยลลี่พับแขนเสื้อ
นี่ค่ะแม่
แกดูไว้เลยนะไฟ แล้วก็หัดเรียนรู้จากโอโซน้องชายแกด้วยเวลาเขาให้ของขวัญเยลลี่น่ะมันแตกต่างจากของขวัญที่แกให้ตั๊กขนาดไหนไม่เอาหน่อยเลย
ฉันกล้า เพราะพื้นฐานครอบครัวสามีฉันดีมาก แม่ผัวไม่เคยเอาเปรียบฉันเลย
มาแล้วจ้า มาแล้ว ตั๊ก ฉลองวันครบรอบแต่งงานเนี่ยก็เหมือนเป็นการฉลองที่เป็นลูกสะใภ้แม่ด้วยนะแม่มีของขวัญให้ลูกด้วย นี่เป็นของขวัญจากครอบครัวแล้วนะจ๊ะลูกรับไปสิ
ขอบคุณนะคะแม่
เยลลี่ของเยลลี่เนี่ยก็มีเหมือนกันนะ นี่ นี่จ้ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะแม่
หนูทั้งสองคนเนี่ยเป็นลูกสะใภ้ที่ดีที่สุดของแม่เลยนะไม่ว่าตั๊กจะได้อะไรเนี่ยเยลลี่ก็ต้องได้เหมือนกันเพราะว่าลูกทั้งสองคนเนี่ยแม่รักเท่ากันเลยจ้ะ
ไม่มีแม้แต่ความลำเอียงเลยด้วยซ้ำ
ตั๊ก ทำอะไรอ่ะ ทำเล็บมาสวยๆใหม่ๆแบบเนี้ย เดี๋ยวก็ถลอกปอกเปิกหมดละลูกอยู่บ้านเราไอ้ไองานแบบเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของผู้ชายเขา
มานี่เลยเยลลี่นั่งเลยนั่งตรงนี้เลยลูก นี่ นี่พื้นที่ในครัวเนี่ยนะผู้หญิงไม่ต้องทำปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ชายเขา
<laughs> พ่อจัดการเองลูก
ทำให้อร่อยๆนะหนุ่มๆ
จะมีที่ไหนที่ครอบครัวแม่สามีจะเข้าใจลูกสะใภ้ขนาดนี้
ว้ายคุณป้าโอสวัสดีค่ะ บังเอิญจังเลยนะคะ ว่าแต่วันนี้เนี่ยคุณป้ามาซื้อสร้อยทองเหมือนกันเหรอคะเนี่ย <laughs> อืมหนูกับสามีเนี่ยก็มาซื้อของให้แม่สามีเหมือนกันค่ะ
ใช่จ้ะ ป้าเนี่ยมาซื้อทองให้ลูกสะใภ้
ว้ายนี่คุณป้าคะคุณป้าเนี่ยอาภัพจังเลยนะคะที่มีลูกสะใภ้สุรุ่ยสุร่ายแบบเนี้ย <laughs> คุณป้า คุณป้าระวังเขาจะหลอกเอาเงินจนหมดตัวเอานะคะแต่จะว่าไปแล้วเนี่ยปกติแล้วลูกสะใภ้ต้องซื้อของให้แม่สามีไม่ใช่เหรอคะไม่ใช่แม่สามีมาซื้อของให้แบบเนี้ย
อย่าหาว่าป้าสอนเลยนะไข่มุกป้าเนี่ยแต่งลูกสะใภ้เข้ามาเนี่ยอยากให้เขามีความสุขแล้วก็อยู่อย่างสุขสบาย ไม่ใช่ให้เขามาเป็นขี้ข้า และอีกอย่างเนี่ยป้าก็ไม่ได้แก่ถึงขนาดดูแลตัวเองไม่ได้นะจ๊ะ แต่อย่างว่าแหละไข่มุกก็คงไม่เข้าใจหรอกเนาะ เพราะว่าแม่ผัวของไข่มุกเนี่ยเป็นคนที่เคร่งขรึมและเคร่งครัดมากๆเลยใช่ไหมจ๊ะ
คุณป้า
ไปเดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้าตรงนู้นดีกว่า
นี่ไฟ เอาจริงนะเว้ย แม่ผัวดีกับลูกสะใภ้เนี่ยกูเคยเห็นนะ แต่แม่ผัวที่รักลูกสะใภ้เหมือนลูกตัวเองขนาดเนี้ยกูไม่เคยเห็นว่ะ กูถามจริงเหอะ แม่มึงจำเป็นต้องรักเมียมึงขนาดนี้เลยเหรอวะ
จำเป็นสิวะจำเป็นมากเลยด้วย เพราะสะใภ้อ่ะก็คือคนในครอบครัวของเรานะเว้ย แถมยังเป็นเหมือนฮวงจุ้ยของบ้านอีกต่างหากอ่ะ เพราะถ้าคนในครอบครัวของเราทำตัวไม่ดีกับเธออะบรรยากาศในบ้านก็จะไม่ดีไปด้วย บ้านก็จะวุ่นวายอ่ะมึงชอบเหรอวะ เวลามีเรื่องแม่ผัวกับลูกสะใภ้อ่ะ
ไม่ชอบดิวะ บ้านกูเป็นแบบนั้นแหละ ก็จริงอย่างที่มึงพูดแหละ
แม่พาฉันมาซื้อสร้อยอ่ะฉันจะซื้ออะไรให้พ่อกับแม่ดี
นี่เพื่อน ความดีอ่ะ ก็ต้องถูกตอบแทนด้วยความดี ถ้าเราดีกับคนอื่น คนอื่นก็จะดีกับเรา
เป็นไงคะแม่ชอบไหมคะ
ชอบมากเลยลูกดูดีมากเลยผ้าสวยวัสดุก็ดีด้วย
งั้นเดี๋ยวหนูใส่ให้นะคะต้องลองใส่ดูก่อนจะได้รู้ว่าสวยไหม เอามาค่ะ
แม่
โอ้ไม่ต้องอิจฉาแม่หรอกนะคะคุณพ่อของคุณพ่อก็มีค่ะ นี่ค่ะแบบเดียวกับของแม่เลยนะคะจะได้ใส่คู่กัน
โอ้ย เออแบบเดียวกันจริงด้วยอุ้ยน่ารักอ่ะ
ไหนลองใส่สิ
ขอบคุณลูกสะใภ้ทั้งสองมากเลยนะ
ค่ะหนูขอให้พ่อกับแม่เนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีความสุขตลอดทั้งปีขอให้เป็นพ่อแม่สามีที่น่ารักกับลูกสะใภ้แบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ
สาธุ
น่ารัก เออ เยลลี่พี่ก็มีของจะให้เธอเหมือนกันนะ อ่ะ
โห เฮ้ยขอบคุณมากเลยนะคะพี่ตั๊ก หนูก็มีของให้พี่ตั๊กเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ
ขอบใจมากเลยนะเยลลี่
เห็นไหมล่ะแม่ เราอะโชคดีนะ ที่มีลูกสะใภ้ทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนกตัญญู <laughs> ส่วนไอ้ลูกแง่ของเราสองตัวนะพอถือว่าตกกระป๋องไปไหนไม่รอดแล้ว
โอ้พ่อ พ่อจะพูดแบบนี้ได้ไงอ่ะนี่ถ้าไม่มีเราสองคนเนี่ยพ่อไม่ได้สะใภ้ดีๆแบบนี้หรอกนะ พ่อต้องชมพวกเราด้วยสิที่ตาถึงอ่ะ
แหมมันก็จริงหรอกย่ะหืม กินอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวแล้วไงกับข้าวน่าจะไหม้แม่
เฮ้ย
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 เฮ้ย